ผักสดๆเลย
มันกรอบแบบแตะไม่ได้เลยความสดของมัน
นกกระยางบินนู่น โอ้ นี่คือบรรยากาศ ปากพนังข้องแท้ ทำปุ๋ยเห็นไหม อันนี้ปุ๋ยหมัก ทำปุ๋ย อันนี้ขี้วัว โอ้ ดูมะละกอออกดอกเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็เต็มคอแบบนี้ สบายหู สุก นี่ ดีปลี
หน่อยหน่อย เปิดท้ายสวนเนี่ย
อันนี้ผักคะน้าเหรอ
คะน้าปลอดสารพิษ รู้น่ะ
ตากตังด้วยตังแห้ง <laughs> ตังเปียก ลุงปลูกคะน้าไร้สารพิษไว้กินเอง ตามมุม มีต้นหอมด้วย เอ้ยผักชีผักชี ดูผักเพียบเลยอ่ะ โอ้โห ผักไว้กิน อันนี้กวางตุ้งหรือผักกาดจำไม่ได้ นี่คะน้าปลอดสารพิษ
โอ้ยน่าไปขัดจังเลย
น่าจะเป็นกวางตุ้งโอ้โห
ที่ตัวเองเอาไปวันก่อนกรอบ
ดกจังเลย ลุงบอกว่าเก็บได้เลย ไอ้ยา มะละกอ
แข็งไม่ได้กรอบ รับดู
ผักสดๆเลย
มันกรอบแบบแตะไม่ได้เลยความสดของมันนะ โอ้กินเอา
คะน้า